อันนี้บอกอยากให้ผมคุยเรื่องสตช.หน่อยใช่ไหมฮะ คือ ผมเองขออนุญาตนะครับที่จริงเนี่ยผมรู้อะไรมากมาย นะครับรู้ความจริงเป็นอย่างไรแต่ว่า ด้วยความที่ผมเนี่ยเป็น คณะกรรมการเป็นกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจไง ผมมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้เลย ไม่ใช่กลัวใครจะโกรธหรืออะไรครับ ผมเป็น กรรมการที่จะต้องไปตัดสิน คนนั้นผิดคนนี้ถูกเพื่อจะลงโทษเขาปลดออกไล่ออก มันมาพูดไม่ได้ไง พูดว่าเขาผิดก่อนก็ไม่ได้พูดว่าเขาถูกก่อนว่ามันมีจริงอะไร ไอ้คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับท่านอื่นวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ว่าผมเนี่ย โดยตัวผมเนี่ยมันเหมือนผมเป็นผู้พิพากษาเนี่ย นะครับหรือผมเป็นปปช.เนี่ยจะมาพูดไม่ได้พอเข้าใจตรงนี้ใช่ไหมครับนะฮะเวลาเขามาร้องเนี่ยผมก็ต้องมาสอบดูพยานหลักฐานนะ มันก็พูดไม่ได้นะครับ ก็เลย คนจะบอกเอ๊ะทำไมผมไม่มาพูดบ้างนะครับว่าคนนั้นเอาเรื่องนี้มาเปิดคนนี้เอาเรื่องนี้มาเปิดแล้วมันจริงหรือเปล่า โอ้ยทำไมจะ ไม่รู้ล่ะครับว่าเรื่องจริงไม่จริงยังไง นะครับ รู้ครับแต่ว่า ผมเองเนี่ย เติบโตมาในชีวิตราชการเนี่ยไม่เคยเสียเงินเลยนะครับไม่เคยเสียเงินเลยนะครับไม่ว่าผมจะขึ้นสารวัตร นะครับขึ้นสารวัตร มันก็ต้องทนครับเราไม่มีเส้นลูกชาวนานะครับไม่ได้จบโรงเรียนนายร้อยตำรวจกับเขา นะครับผมก็ จนอาวุโสสูงสุดแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ตั้งผมก็ไปขอความเป็นธรรมจากท่านครั้งแรกเลยเมื่อปี 2532 ไปพบท่าน 2532 หรือ 33 เนี่ยเดือนมกรา33 ครับ ไปพบท่านพลตำรวจโทสนั่นตู้จินดานะครับว่าท่านครับผมทำไมไม่ได้ขึ้นเป็นสารวัตรนะครับ ท่าน โอ้ยเขาไม่กินตังกันแล้วครับสมัยก่อนผู้บังคับบัญชาเขาไม่กินตังกันแล้วครับผมก็ได้เป็นสารวัตรนะครับแล้วก็จะมาจากประธานโทษไม่ใช่คุยนะจะมาจากผลงานนะครับ ตอนผมจะขึ้นรองผู้กำกับ เมื่อปี 2537 นะครับ เป็นสารวัตร 32 33 34 35 36 37 5 ปี 5 ปี ผมไปจับแท่นผลิตยาได้นะครับ โรงงานผลิตยาได้ แล้วก็ไปจับ โรงงานผลิตหัวเชื้อได้วันเดียว2โรงงานเลยนะครับ แล้ว มันขึ้นกลางปีไงมันมีตำแหน่งเดียวนะครับผมอาวุโสอันดับที่99นะครับอาวุโสอันดับที่99ผมจำได้นะครับ สมัยนั้นรู้สึกจะเป็นท่านนายกบรรหารเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือว่ายังไงเนี่ยนะครับเขาก็มีเส้นครับนักการเมืองเขาก็ส่งรายชื่อคนนั้นไปนะครับผู้บังคับบัญชาผมไม่รู้จักผู้บังคับบัญชาเลยนะครับ เขาก็ส่งคนนั้นไปคนนี้ไปนะครับ ผมไม่มีโอกาสได้ขึ้นแล้วครับ ไม่มีโอกาสได้ขึ้นเลยเพราะว่าหนึ่งผมอาวุโสน้อยอาวุโสที่99นะครับ ผมก็ ไม่ได้ไปวิ่งอะไรใครเลยครับไม่ได้ไปหาผู้บังคับบัญชาแต่ว่าบังเอิญเจอผู้บังคับบัญชาที่มีคุณธรรมนะครับผมจำได้ว่า สมัยนั้นเป็นท่าน พลตำรวจโทวิรุณฟื้นแสนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจ ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจนะครับผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ ไปทำหน้าที่หัวหน้าภาค7นะครับหัวหน้าภาค7แล้วก็ มีท่านพลตำรวจโทอัยรัตน์เวสโกศลนะครับซึ่งสองท่านนี่เป็นคนดี ทำงานและไม่กินสินบาทค่าสินบนนะฮะ ผมเลยได้เป็นรองผู้กำกับครับ คนเดียวเลยนะครับภาค7คนเดียวเลยมันมีตำแหน่งเดียวเขายกฐานะ300ยอดขึ้นเป็น รองผู้กำกับหัวหน้าผมขึ้นผมยังตกใจอยู่เลยนะครับ ขึ้นกลางปีเดือนกรกฎาคมครับ ตอนจะเป็นผู้กำกับก็ได้ไปจับยาได้นะครับขยายผลไปจับยาบ้าผมจับยาบ้าได้เยอะมากนะครับผลงานเยอะมากนะครับ 2542 นะครับ โอ้จับได้เยอะมากแล้วก็วิสามัญพ่อค้ายาวิสามัญมือปืนอะไรนี่นะครับเวลาประกวด ผลงานปราบปรามดีเด่นของภาค7เนี่ยผมได้รางวัลทุกเดือนครับได้รางวัลทุกเดือนได้โล่ปราบปรามดีเด่นนะครับ โล่ปราบปรามดีเด่นของภาคจนกระทั่ง เขาประกวดผลงานกันที่จะให้สมัยท่านอธิบดีพจน์บุญญจินดา ให้อัศวินแหวนเพชรนะผมได้ที่หนึ่งในภาค7นะครับที่ส่งเข้ามาเขาจะให้ภาคละคนเดียวคนเดียวนะครับและจังหวะที่ เขาจะพิจารณา ขึ้นผู้กำกับเนี่ยผมก็ไปจับยาได้ล้านเม็ดครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อก่อนจับได้แสนเม็ดหมื่นเม็ดนี่ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับผมจับได้1,300,000เม็ดครับจนกระทั่งท่าน พลตรีสนั่นขจรประสาทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเวลานั้นนะครับให้ผมเอาของกลางมาแถลงข่าวที่ กรมตำรวจนะครับ มาแถลงข่าวที่กรมตำรวจนะครับ ท่านพลเอกประชา ผมนอกเป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแต่ว่าผมได้ ความกรุณาจากท่านพลเอกสรร สรุตานนท์นะครับที่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเวลานั้นเสนอผลงานผมเข้าไปในที่ประชุมนะครับ ที่ประชุมก็เลยต้องอนุมัติให้ผมขึ้นเป็นผู้กำกับนะครับขึ้นเป็นผู้กำกับ ก็ไม่ได้เสียเงินครับก็เสีย ค่าพวงมาลัยไป100 บาทไปกราบท่านสันนะครับ ขึ้นเป็นรองผู้บังคับการนี่ก็ได้ท่านสันท่าน สนับสนุนนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เงินซื้อตำแหน่งเลยนะแล้วพอเป็นผู้บังคับการก็ได้ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ เตมียเวทนะครับเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเวลานั้นนะครับตั้งผมขึ้นเป็นผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรี ก็หมดไปอีก100 กว่าบาท นะครับเอาพวงมาลัยไปกราบท่านนะครับขอบพระคุณท่านนะครับ เป็นพลตำรวจโทก็ได้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้ารสช.เวลานั้นตั้ง นะครับ ไม่ได้ใช้เงินครับไม่ได้ใช้เงินครับแต่ โอ้ยท่านพลเอกประยุทธ์จะตั้งผมเนี่ยมันก็มีคนค้านครับ มีคนค้านครับ มีคนที่เขาไม่ชอบผมนะครับ ผมเป็นคนไม่อ่อนให้เขาไงนะครับไม่อ่อนไม่ไปกราบไปไหว้เขาก็ค้านนะครับ แต่ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านไม่ยอมนะครับ ท่านบอกต้องเอาเรวัตนะครับเอาเรวัตนะครับผมเลยได้ไป รักษาการผู้บัญชาการสันติบาลนะครับแล้วก็ ท่านก็ตั้งผมมาเป็นผู้บัญชาการปราบปรามยาอีกนะครับ ผมไม่เคยไป เยี่ยมอะไรท่านเลยนะท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับคือ <laughs> ไม่ได้ ผมก็ ยังงงๆนะครับว่าท่านเลือกผมได้อย่างไรนะครับว่าท่านเลือกผมได้อย่างไรนะครับ แล้ว ไม่เคยติดต่ออะไรท่านเลยนะครับไม่เคยไปเจาะแจ๊ะไปหาไปนั่นเลยนะครับ ท่านพลเอกวิสิทธิ์เดชกุญชรผมรู้จักท่านครับท่านเป็นคนดีครับเป็นคนตรงเถนตรงครับวิสิทธิ์เดชกุญชรนะครับ คือเราทำงานให้หนักครับทำงานให้หนักกว่าคนอื่นนะครับ คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับ เขาจะมองนะครับว่าใครผลงานเด่นที่สุดแล้วก็ทุ่มเท บ้าเป็นบ้าเป็นหลังดูแลชาวบ้านปราบโจรปราบยาเสพติดนะครับ ยังไงผู้บังคับบัญชาเขาก็ต้องเห็น คุณงามความดีแล้วครับทำไปครับมาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ดีก็ผมก็ไม่น้อยใจนะ ไม่ได้ดีผมก็ไม่น้อยใจนะครับถือว่าเราทำบุญในอดีตชาติมาน้อยนะครับ เกษียณมาแล้วมันก็มีค่าเท่ากันนะครับ เป็นข้าราชการบำนาญ พอผมได้มาเป็นผู้บังคับบัญชาพิจารณาแต่งตั้งเนี่ยผมก็จะเลือกคนดีมีฝีมือนะ เลือกคนดีมีฝีมือนะครับไม่ต้องรู้จักครับพอผมได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยผมก็จะพยายามเฟ้นหาคนดีนะครับ เฟ้นหาคนดีที่มีฝีมือนะครับ โดยที่เขา ก็ไม่รู้จักผมไม่สนิทกับผมนะครับและผมก็ไม่รู้จักเขาแต่เห็นว่ามีผลงานดีนะครับผมก็สนับสนุนนะครับ